เมื่อก่อนมีคนมาดูแลครับเป็นยาเคมีส่วนใหญ่
ทั้งปุ๋ยก็ปุ๋ยเคมี
ใช่ครับ
กำจัดศัตรูพืชแมลงต่างๆก็เคมี
เคมีใช่ครับปีนั้นนะครับได้สิบตันครับพอเริ่มติดลูกมันโดนดูดอาหารนะครับต้นมันก็โทรมใบก็เริ่มเหลืองก่อนที่จะเก็บเกี่ยว
ครับ หลังจากนั้นเราก็มาเจอกับสามเกลอเลย
สามเกลอเลยครับ
สามเกลอเลยค่ะ
ใช้ทั้งสามส่วนสามอย่างเลยนะฮะ
ใช่ครับ เริ่มด้วยชุดนี้เลยครับสามเกลอเลย
สามเกลอเลย
หลังหลังจากเก็บเกี่ยวชุดนั้นนะครับ
ครับ
ก็เริ่มฟื้นตั้งแต่ฟื้นต้นเลยครับทางดินใช้หญิงเกษตรนะครับต้นหนึ่งสองกิโลครับครั้งแรกทางใบก็หนึ่งชุดหนึ่งขวดหนึ่งซองต่อ หนึ่งพัน ลิตรครับยอดมันจะมายาวประมาณนี้เลยครับเรื่องโรคครับมันก็ค่อยๆหายไปครับใบเหลืองเก่าๆถ่ายหมดชุดใหม่ก็ใบหนาใบใหญ่ใบมัน
หนาใหญ่มัน
ตอนนี้ขยายแบบว่าปริเลยครับกิ่งแบบพองเหมือนคนอวบครับปีนี้ก็ทรงสวยนะครับผิวเขียวหนามหยีที่เห็นได้ชัด
น้ำแต่ว่าปีที่แล้วเราลงทุนไปทั้งหมด
สามแสนห้า
สามแสนห้า
ประมาณ ปีนี้ลดลงมาเหลือประมาณ สองแสนห้า
สองแสนห้า
ครับถ้าใคร ที่เจอปัญหานะครับเช่นเดียวกับผมก็ลองเปิดใจใช้ดูครับ ท่านจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนของท่านเองครับผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนลดลงถ้าสนใจก็เปิดใจลองใช้ดูครับ